วันนี้ก็เหมือนที่เห็นนะฮะเรามาจัดงานเพื่อให้เห็นว่าการ crowdfunding ที่รวมตัวกันเนี่ยเพื่อชุมชน เพื่อขายสินค้าเพื่อกระจายรายได้ เพื่อขนส่งหรือเพื่อทำธุรกิจในรูปแบบของการช่วยชุมชนด้วยเนี่ยเป็นแบบไหนนะทุกคนก็คงเห็นในการ present แล้วนะครับผมว่าธุรกิจเนี่ยคำว่าสตาร์ทอัพต่างกับ เอส เอ็ม อี คือการก้าวกระโดดได้ แต่ทุกคนต้องร่วมกันนะช่วยกัน การทำ crowdfunding คือการระดมทุนที่สามารถทำได้ตามกฎหมายนะแล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยอันนี้คือการต่อยอดของเรา เพื่อเราเห็นว่า ชุมชน สินค้าต่างๆเนี่ยควรจะราคาถูก แล้วสินค้าที่อยู่ชุมชนควรจะขายได้นะครับผมคำว่าราคาถูกเนี่ยหมายถึงว่าเอาไปขายชุมชนจากโรงงานราคาถูกนะแล้วก็สินค้าจากชาวบ้านเนี่ยได้ขายได้ราคา
ประโยชน์ที่ชุมชนในหมู่บ้านต่างๆ ที่เจ็ดหมื่นไปได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์เพราะว่าวันนี้นะต้องเข้าใจว่ายุคโควิด เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองคนก็ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยกัน ประเด็นสำคัญที่เราอยากจะหยิบยกมาและเห็นชัดเจนก็คือว่าวันนี้เราผ่านพ่อค้าคนกลางมากมายกว่าจะถึงมือผู้บริโภค แล้วผู้บริโภคก็เหมือนกันสามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางได้นะโดยผ่านออนไลน์ โดยผ่านแพลตฟอร์มนะโดยผ่านคลังสินค้าหรือแม้แต่กระบวนการขนส่งของเราและเรามีร้านคล้ายๆเป็นร้านสะดวกซื้อของเราด้วยที่สามารถบริการได้และขยายไปยังโชห่วยหรือยี่ปัวซาปัวหรือคนที่ยังไม่รับความแข็งแกร่งในชุมชนที่ขายสินค้าโดยเฉพาะการขายสินค้าราคาถูกแต่การนี้คือการรวมตัวกันนะเหมือนสหกรณ์นะฮะ แต่มันมีกฎหมายรองรับอยู่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในต่างประเทศเขาทำมาเยอะแยะครับผมแต่ประเทศไทยแต่ผมเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ทำมาเปิดตัวแล้วก็ทำอย่างจริงจังผมหวังอย่างยิ่งว่าถ้าผมสำเร็จสตาร์ทอัพอื่นๆเนี่ยก็จะสำเร็จไปด้วยในตัวนะแต่เราเนี่ยทำมาเยอะพอสมควรที่จะขยายไปทั่วประเทศได้แล้วและก็ไปทั่วโลก
อยากให้กล่าวถึงว่า นักลงทุนรายย่อยนะครับที่เขาจะลงทุนหนึ่งแค่หนึ่งแสนบาทลงทุนใน
ครับ จริงๆมันมีข้อกำหนดว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยลงทุนได้ไม่ได้เกินหนึ่งแสนบาทนะครับผมแต่ว่าถ้ามีศักยภาพนะมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆหรือว่าสามารถมีทรัพย์สินเนี่ยสามารถทำได้มากกว่านั้นนะแต่การลงทุนก็ทั่วไปฮะจริงๆเหมือนกับเรามารวมกันนะเหมือนสหกรณ์นะเหมือนคล้ายๆกันเนี่ยอธิบายแบบบ้านๆง่ายๆนะรวมตัวกันอาจจะร้อยรายพันรายหมื่นรายแสนรายนะล้านรายก็ว่ากันไปนะเพื่อ ให้บริษัทขับเคลื่อนหรือให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนในเชิงธุรกิจที่ present ไปก็คือการขนส่งการคลังสินค้าร้านค้าและการซื้อของชุมชนซื้อของโรงงานมาให้กับผู้บริโภคในราคาถูกได้กินส่วนต่างนะครับผมที่เป็นผลกำไรแบ่งปันผลกำไรคงที่ให้กับ ผู้ลงทุนแล้วก็แบ่งปันผลกำไรหรือสิทธิพิเศษอื่นๆให้ผู้ลงทุนต่างหากอันนี้ก็คือกระบวนการทั่วไปที่เป็นอยู่ในโลกปัจจุบันอยู่แล้ว
ขออนุญาตกลับมาที่การประกอบการขนส่งขนส่งเลยครับเอ็มแมนนี่มีขั้นตอนยังไงบ้าง
เอ็มแมนขนส่งก็คล้ายๆกับขนส่งทั่วไปมี ไลน์แมน ลาซาด้า Shopee อะไรก็ก็เหมือนกัน foodpanda ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้มีโมเดลที่ที่แตกต่างกันเพียงแต่เราเราเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถให้เขาเป็นตัวเลือกนะในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าขนส่งได้แต่นั่นคือวงจรวงจรหนึ่งในการกระจายสินค้านะครับผมนะจริงๆมีตั้งแต่สินค้าชุมชนมาถึงคลัง คลังแล้วก็ไปร้านค้าร้านค้าก็ไปขนส่งขนส่งก็ถึงมือผู้บริโภค แล้วก็โรงงานก็ส่งไปที่คลังสินค้าก็เป็นกระจายเป็นวงจรเป็นวงกลมฮะ
คิดว่าขั้นตอนต่อไปที่จะเริ่มดำเนินการลงได้เมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบแปดนะถ้าตามกำหนดตามสัญญาก็วันที่ยี่สิบแปดก็จะเรสฟันได้แต่ว่าวันนี้เราก็เปิดลงทะเบียนนะสามารถให้ทุกคนลงทะเบียนได้ก่อนนะเพราะว่าการจองสิทธิ์ก็เหมือนกับลงทะเบียน แสดงตัวตนตัวเองว่า ต้องการเป็นแบบนี้ต้องการลงทุนนะหรือต้องการในสิ่งที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปหรือสนับสนุนคนไทยหรือแพลตฟอร์มคนไทยสตาร์ทอัพคนไทยอะไรก็ว่าไปตามส่วนที่ตัวเองคิดว่า อยากจะทำหรืออยากจะมีส่วนร่วม
อยากให้ท่านกล่าวอีกหน่อยว่าช่องทางที่ว่าลงทะเบียนทำอะไรครับ
ช่องทางที่ลงทะเบียนนะก็เข้าไปลิงก์นะครับผมคืนคุณแผ่นดินนะเป็น Facebook หรือว่าเข้าไปสินวัฒนาที่ได้รับตามกฎหมายของกลตนะครับผมเข้าไปสินวัฒนาแล้วก็ไป สมัครเป็นสมาชิกของเขาก่อนได้นะเขาเรียกว่าลงทะเบียนนะแล้วก็สามารถลง crowdfunding ได้ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนะ
ท้ายนี้มีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่ไลฟ์สดและก็ติดตามนี้
ก็ฝากให้ทุกคนนะรักชาติกันบ้างนะครับผมนะไม่รู้จะพูดยังไงนะพูดไปก็เหนื่อย นะพูดสั้นๆดีกว่ารักชาติกันบ้าง นะปากบอกว่ารักแต่ไม่มีผมว่าไม่มี reaction เลย นะ reaction กันบ้าง ผมบอกนะ ตังทุกคนน่ะฝากอยู่ในแบงค์ทั้งหมดไม่มาใช้กันบ้างนะไม่ไปกระจายให้ชาวบ้านบ้างไม่มาหมุนเวียนนะ ตายกันทั้งประเทศนะครับ นะผมพูดได้แค่นั้นนี่คือข้อเท็จจริง ผมพูดในฐานะคนไทยในในฐานะผู้ประกอบการคนไทย และในฐานะผู้ที่อยากเห็นประเทศไทยเจริญงอกงามดังนั้นแล้วก็ควรจะรู้ว่า คนไทยเราควรตื่นรู้ได้แล้วนะควรจะมีวิจารณญาณในการพินิจพิเคราะห์ว่าอะไรคือของที่เป็นคนไทยของแท้แล้วควรจะสนับสนุน ผมนี่นะไม่ใช่ต้องการอะไรในชีวิตที่จะเจริญงอกงามมากมายหรอกแต่ผมต้องการให้ สิ่งที่เรียกว่าผู้ประกอบการคนไทยแพลตฟอร์มคนไทยประเทศไทยเจริญก้าวหน้าเหมือนนานาประเทศ เรามีคำว่าทำไมทำไมคนโกงกินทำไมนักการเมืองคอร์รัปชัน ทำไมเราไม่เจริญทำไมเราไม่อย่างนู้นทำไมเราไม่อย่างนี้เราถามแต่ทำไมแต่เราไม่เคยมีคำตอบมัน ผมแค่มีคำตอบให้แต่ถ้าผมมีคำตอบให้ยังไม่ร่วมให้คำตอบกันอีกเนี่ย ก็ต่างคนก็ต่างอยู่นะครับ ก็นี่คือพูดในฐานะคนไทยแต่พูดกันตรงๆแบบนี้นะเราไม่ สวยหรูไม่งดงามหรอกครับในยุคโควิดเนี่ยเราต้องช่วยกัน นี่คือคำสัญญาจากผมว่าถ้า เราทำสำเร็จสตาร์ทอัพก็สำเร็จทั้งหมดเพราะแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มแรกที่ได้รับอนุญาตและผมก็เป็นเจ้าแรกที่ดำเนินการได้ ถ้าผม ทำและสำเร็จงอกงามซึ่งวันนี้เราก็ทำธุรกิจของเราอยู่แล้ว ทุกคนก็สามารถเลียนแบบหรือทำตามได้สังคมไทยก็จะ งดงามเจริญก้าวหน้าได้นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปคุณประสิทธิ์เดี่ยวสักหน่อยนะคะ
อยากจะถามเลยนะ ว่า อ่า เติบโตเติบโตอะไรเติบโตเอส
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะถ่ายถ่ายรูปเดี่ยวของท่านประธานก่อนนะคะขออนุญาตค่ะ โอเคนะคะเพื่อจะได้ พี่น้องสื่อมวลชนนะคะเมื่อสักครู่นี้มีหลายประเด็นเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายในหลายในหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะคะ โอกาสในการช่วยประเทศช่วยชาตินะคะงานนี้เงินท่านได้ช่วยได้ใช้ สร้างสังคมไทย ในยุคโควิดตรงตัวตรงตัวสุดๆเลยนะคะอันนี้ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะตอนนี้เรามีกลุ่มที่เป็นหลายกลุ่มโครงการสื่อมวลชนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นุชอาจจะเพิ่มเติมนะคะเรื่องของข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะได้ลงไปในกลุ่มให้ด้วยนี่แหละค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะอาจจะให้พี่น้องสื่อมวลชนเองได้เก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะคะภายในงานนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ เอาละค่ะเรียบร้อยไหมคะถ้าเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณนะคะ